เออตรงนี้ละ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ กับศาลปู่พญาโอ้ยหวัดดีนะปู่เด้อลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิมครับ เอฟ ซี ทุกท่านมาแล้วนะปู่เด้อ วันนี้ท่านผู้ชม ผมมากับบ่าวชัยนะครับ วันนี้นะครับแป๊บนึงนะขอเปิดไฟก่อนนะท่านผู้ชมนะวันนี้เนี่ยที่มาหาปู่เนี่ย อันนี้วันนี้คือวันวันวันเลขออกนะใช่เนาะ
สวัสดีครับ
เออเออเสียตาวนี่
เต็มเต็มเลยครับ
มันเต็มเต็มว่ะ มาไฟใช้หนึ่ง
มากับโชคดีมีชัยอย่างนี้
อืมแน่นอนใช่อีหลีมากับชัยนี่มีโชคมีลาภอีหลี มาท่านผู้ชม
มีแต่ การบ่มีโชคมีลาภก็การบ่โชคดีมีชัยก็มีชัยชนะ
อืมขันเบ้า
นั่น
ไหม
เอาวัน
ท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมนะก็คือว่า เลขหัวจะออกบางหันแหละว่าไงได้ไปทั้งใช่นะว่าไงนะ
แม่น
วันนี้มาขอบคุณปู่มาบอกกล่าวปู่เด้อท่านผู้ชมเด้อมาบอกกล่าวปู่กับศาลปู่พญาเต่า นะครับ เฮ้ยใช่
เปลี่ยน
ใช่ กูได้ยินเสียงยังบ้างมัน ได้ยินเสียงอือไหม
อยู่ทางนี้
เออเออแม่นแม่นอืม ได้ยินเสียงอือดิ
เป็นหัวเฮามา
เพิ่นหูว่าเฮามาท่านผู้ชมเอ้ยข่อยขนข่อยลุกท่านผู้ชมมึงเจ้าเบิ้งข่อย
มันเปลี่ยนเนาะข่อยก็ลุกคือกันเบิ่งข่อยได้เถียงกันยาวได้นี่
เออ
น่ะ
เป็น
เปลี่ยนดีแท้
เป็นดีเลยท่านผู้ชม จะยังมีคนมากราบมาไหว้โดยตรงแล้วก็ฝนตกความไม่ใช่ ท่านผู้ชมเอ้ยนี่แหละครับผมปู่พญาเต่าครับผมท่านผู้ชมเนาะ เออนี่นะครับใช่จับไปแล้ว
จะมันชัดว่าชัดแล้วเนาะ
นี่ครับ สามเก้าศูนย์ครับผม เก้าออกเลขออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผมปู่ให้เข้าเต็มๆเลยงวดนี้เป็นงวดที่สองครับ วันนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมจะมาไหว้กล่าวปอกปู่ก่อนนะครับมาไหว้ปู่ก่อนกับบ่าวชัยนะครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วผมก็มาไหว้นะครับวันนี้จะมาจุดธูปบอกปู่ว่าจะเอาของผลไม้ต่างๆที่ เอฟ ซี ได้โอนตังร่วมมาทำบุญด้วยกันนะครับมากราบไหว้ปู่พร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเด้อเออบอกกล่าวปู่เอา ท่านผู้ชมนะ ผมก็เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อน ท่านผู้ชมนะโอ้เดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้ก่อน นะมาคุยกันก่อนนี่กับปู่พญาเต่า งวดที่แล้วเอ้ยไม่ใช่งวดนู้นอะที่ออกเก้าหนึ่งเก้าเนาะ เข้าเต็มๆแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สอง เก้าศูนย์ศูนย์เก้าที่ปู่ให้มานะครับ งวดที่สามเพราะว่าผมบอกปู่ไว้ว่าผมขอสามงวด นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันอันดับแรกท่านทุกท่านมาคุยกับผมก่อนนะครับโอเคครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ต่อหน้ากับศาลปู่พระยาเต่าแล้ว อันนี้หลังเลขออกเข้ากับมาเลยเนาะ
แม่นครับ
หลังเลขออกปุ๊บกับพ่อคำโพเพผมก็มาเลย มากราบไหว้บอกกล่าวปู่สิเอาของหวานของข้าว เทิงเทิงปู่อยากได้กินเทิงหัวหมูเทิงเป็ดเทิงไก่เทิงทุเรียน
สู่สิ่งสู่อย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลาน
ที่ปู่อยาก
ที่ปู่อยากลูกหลานสิเอามาไหว้ให้เมื่อได้ปู่เด้อ งวดงวดหน้าเป็นงวดสุดท้ายเด้อปู่เด้อ
ไม่
ลูกหลานขอสามตัวตรงๆ เนี่ย พอลูกหลานมากับบ่าวชัย ก็ถือว่าโชคดีมีชัยปู่ก็ให้แล้ว
ครับ ปู่ก็ให้สู้ๆงวดโลดบ่ต้องมางวดสุดท้ายดอกปู่ให้สู้ๆงวดโลดครับ
เนี่ย แม่นละปู่ ลูกแต่ว่าลูกหลานขอจังๆคืองวดหน้าสามตัวตรงๆที่นี่ กะลูกหลานที่มาขอปู่ตลอดปู่ก็ให้ทุกงวดนะปู่เด้อให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินกันเด้อปู่เด้อปู่อยากกินอยากหยังกะ
เดี๋ยวสิมาเปลี่ยนสังกะสีให้ดอก
แม่น ท่านผู้ชมเอ้ยบอกกล่าวปู่เด้อท่านผู้ชมแม่นอีหลีเด้แม่นจริงๆกับศาลปู่พญาเต่านะครับ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลบหลู่ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ เออผมมาขอผมก็มาขอกับบ่าวชัยจริงๆ นะครับแป๊บนึงนะ เออ อ่ะท่านผู้ชม มาบอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกันกับบ่าวชัยกับผมนะครับผมนะ ปู่พญาเต่าเด้อปู่เด้อลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิมกับบ่าวชัย กับ เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งปู่เพิ่นติดตามปู่อยู่ตอนนี้ที่เพิ่นเบิ่งปู่ตลอดมาเลยบ่ขาดสาย ปู่ให้เขามาตลอด ที่ลูกหลานขอปู่ไว้สามงวดเก้าหนึ่งเก้ากับเขามาสามตัวตรงๆแล้ว งวดที่สองเลขออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ปู่ก็ให้เขามาอีก งวดนี้ งวดนี้งวดที่สามลูกหลานขอปู่ตรงๆนะปู่เด้อ เดี๋ยวลูกหลานจะเอาหมูหัวหมู เป็ดไก่ ผลไม้ต่างๆทุเรียนของหวานของข้าวข้าวละหมากข้าวละซอง ทุกสิ่งทุกอย่างนมน้ำแดงลูกหลานจะเอามาไหว้ปู่ให้หมดเลย เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภกับปู่หลาย อ่าเดี๋ยวลูกหลานที่จัดให้ปู่เด้อปู่เด้องวดนี้เป็นงวดที่สามลูกหลานที่ขอปู่จัดตรงๆโลดเด้อปู่เด้อลูกหลานกับหนุ่มอามกับบ่าวชัยกับพ่อทองรอเนี่ยกับทางช่องอำพลเนี่ยกับ เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งปู่ตลอดเลยเนี่ยลูกหลานที่จุดเลขประทัด ดอกอันเดียวเด้อปู่เด้อ ขอตรงๆสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ ลูกหลานสิมาไหว้ให้ปู่ อืมใช่หรือว่างหมดเด้อใช่
บ่เอาปักเทิงปักล่างตัว
ไม่ไม่ปัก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 ข้างหลังเก่าปักข้างหลังคือเก่าอย่าไปปักทึ่ง
เฮาเฮาต้องปักล่างตัว
เอาพอถูกเจอเขาปักหลังเนาะ
เพราะว่าเฮาปักตัวล่างเนี่ย
แมนแมนแมน มา ท่านผู้ชม นะครับ ผมก็มากับบ่าวชัยแล้วมาขอให้แล้วมาขอโชคขอลาภให้แล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เดี๋ยวผมอันนี้คือมันมาวันนี้ไม่ได้มามามาหาเลข
ไม่ได้มาหาหวย
มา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 บอกกล่าวเพิ่น
อืม
มาบอกกล่าวเพิ่น
มาขอบคุณ
มาขอบคุณเพิ่นท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง ให้ท่านผู้ชมบอกกล่าวปู่ขอปู่นะ บอกกล่าวปู่ขอปู่เลยนะ ท่านผู้ชมอยู่ต่อหน้าปู่แล้วบอกกล่าวเพื่อนเลยว่าท่านผู้ชมต้องการอะไรบอกกล่าวปู่อะไรอยากจะสื่ออะไรกับปู่นะครับท่านผู้ชมที่ส่วนไหนบอกว่าเป็นเรื่องงมงายงมงายเนี่ยอันนี้คือผมไม่รู้ผมก็ถึงบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กับ ปู่พญาเต่าไม่ใช่เนาะเบื้องหันกับย่างเขามา
ครับ โอ้
ผมได้ยินเสียง อืม
น่าลุกเลยคน
ผมได้ยินเสียงแล้วบ่าวชัยก็ชี้ถูกจุดด้วย
ได้ยินเหมือนกันครับ
ผมได้ยินผมเดินเข้ามาผมได้ยินว่า อืม
อืม แม่น
อย่างนี้อือเลย
เสียงเดียวกันเลยครับ
อย่างนี้เสียงอือ พูดได้ง่าย เดี๋ยวผมจะเล่าจะเล่าที่มาที่ไปก่อน คือ ทำไมผมถึงได้มารู้จักกับที่ศาลปู่พญาเต่าตรงนี้ หนึ่ง ช่วงนั้นผมยังไม่เจอบ่าวชัยบ่าวชัยก็ไปทำงานปกติ ช่วงนั้นผมไปขอที่ศาลดอนปู่ตา ที่ประวัติที่มาที่ไปนะก่อนจะมารู้จักตรงนี้ผมไปขอดอนปู่ตาปุ๊บ ก็ตั้งที่ว่าผมก็เที่ยวทางทางเที่ยวผม
อืม
ไปไปไปที่ศาลดอนปู่ตาตลอด ซึ่ง มากลางวันก็ไม่เจอ ไม่รู้ผมผมมีจิตมีดวงใจยังไงไม่รู้ที่ทำให้ผมเจอ วันนั้นผมผมกลับมาจากดอนปู่ตาซึบ ผมมาเจอเห็ดสามดอกที่หลังศาลปู่ข้างๆถนนแล้วผมก็ขี่เลยไป พอขี่เลยไปเสร็จปุ๊บ เฮ้ยเลยบอกพ่อพ่อพ่อเห็ดสามดอกผมคิดว่ามันเห็ดกินได้ไง ผมขี่ ก็เลยจอดรถไว้ก็เลยยางมา
เพราะก็เลยเห็นศาล เห็นศาล
เห็นศาลเห็นศาลปู่พญาเต่า
โอ้ นี่แหละปู่เราอยากให้เห็น
แต่ก่อนชื่อนี้ ผมไม่รู้นะ ผมรู้แต่ว่า ทำไมถึงบอกว่าตั้งศาลปู่พญาเต่าช่วงนั้นอ่ะผมไม่รู้ไม่ไม่รู้ชื่อเนาะ เออ นะครับช่วงนั้นเนี่ยคือผมไม่ไม่รู้ชื่อว่าปู่พญาเต่าคืออะไร
แม่น
วันที่นี่ ผมจะบอกเลยผมก็เลยว่า ปู่เอ้ย หนึ่งเราก็เห็นเต่าไงเห็นเต่าอยู่อยู่ในศาลเพื่อนก็เลยว่าปู่เอ้ยลูกหลานที่ตั้งซื้อว่าปู่พญาเต่าถ้าปู่มักซื้อนี่ ปู่ก็ให้เลขเขาเด้อเขาอีหลีงวดแรกพร้อม
โอ้ได้สามตัวเต็มๆเลยครับ
ตรงตรงเลยใช่ อืมเข่าพร้อมงวดแรกคือเข่าสองตัวทั้งเข่าสามตัวพร้อมเข่าอีหลี
บ่ฟิวเลยแหมครับโอ้
เออ ช่วงนั้นเข้าเข้ามาตลอดทั้งเลขเข้าเปลือกจนนัดถึงทุกวันนี้กับปู่พญาเต่าณตรงนี้เนี่ยเพิ่นเบิ่งเขาก็ยังเพิ่นยิ้มเด้
แม่น
คือจังเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใส
มันมีความสุขแหม
แม่นคือจังเพิ่นมีความสุขเพิ่นมาอยู่นี่
แม่น
ถ้าว่าถึงคือจังแบบ
อีหลีนี่ ก็ตอนนี้บ่ทันได้เซาลุกอยู่นี่คนนี่
แม่นขนลุกอีหลีใช่อีหลีอันนี้ว่าเรื่องจริงเลย
เนี่ย นี่บ่ได้พูดเล่นดอกครับนี่ใส่เสื้อแขนยาว
ว่าเรื่องจริงอีหลี ท่านผู้ชม ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมกราบไหว้บอกกล่าวปู่ไปในตัวนะขอปู่เลยทุกท่านมีมีความทุกข์ยากมีความลำบากอย่างไงระบายออกมาบอกกล่าวให้ปู่ให้ฟังปู่รับรู้นะครับเพราะว่าปู่เข้าใจแต่ละแต่ละครอบครัวแต่ละท่าน
ครับ
นะครับผมนะซึ่ง ผมก็เข้าใจทุกทุกท่านนะครับใครๆก็อยากมีดวงใครๆก็อยากมีโชคซึ่งปู่ให้แล้วเก้าหนึ่งเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่สาม
ครับ
เดี๋ยวปู่จัดให้สามตัวตรงเลยนะครับปะเดี๋ยวผมจะหันกล้องไปทางนู้นให้ทุกท่านบอกกล่าวปู่โอเคครับผม เอานะครับท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมบอกกล่าวปู่ไปเด้อบอกขอพรปู่ งวดนี้เพิ่นสิให้มุทันสามตัวตรงๆเลยเด้ เพราะว่าผมขอเพิ่นไว้จังๆสาม อ่าสามงวดนะครับ อ่า บอกกล่าวเลยครับผมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินวนรอบๆก่อนเพราะว่า มันเงียบหดท่านผู้ชมขอไปเลยเด้อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับมาครับ หลังจากท่านขอเสร็จตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมได้ปลาเข็ง ที่ที่ความเป็นจริงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูใช่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมอง
โอเค
อีหลีอันนี้คือเรื่องจริงเลย
นี่ เห็นบ่
ฮะ
บวก
แมนถือ
มันบวกนี่มันมีแต่ใด
วันที่นี่ เราสิถามว่าปลาเข็งโตบักใหญ่โตสามนิ้วนี่อยากสิถามว่า ผู้เฒ่าผู้นั้นที่ที่ ที่มาจับกันเพิ่นวางเด้อบ่
อ่ะ
พ่อใหญ่ให้ไปสามโต
อืม
เดี๋ยวโตโตจังมาหาพ่อใหญ่อีกสามเทียเด้อ เพิ่นวางที่ได้คำว่าสามเทียบัดนี้อัน
นี่แหละ
อันอันนี้คือบ่แม่นฝันเด้อันนี้คือเรื่องจริง
อืม
บัดที่นี่
เราอยากให้เห็น
บัดที่นี่ ก่อนมือเลขออกกันบ่
อืม
ก่อนมือเลขออกกลับมาฝันอีกว่า กลับมาฝันอีกว่า ฝันว่าพ่อใหญ่ตัวนี้แหละ
อืม
ซึ่งซึ่งพ่อใหญ่ผู้นี้หน้าตาคล้ายๆที่พ่อของจริงจับปลาเข็งน้ำกัน
เขาฝัน
เขาเขาในฝันนี่เพิ่นวนอยู่อยู่หม่องบวกนี่
นี่นี่
บัดที่นี่พอเพิ่นวนปุ๊บเพิ่นว่าอยากกินของหวานอยากกินบักส้มบักหวานเด้ ที่นี่ตอนตอนตอนมากับพ่อท้องแล
อืม
เลขเลขประทัดตั้งๆนี่เห็นบ่
ปิวอันเดียว
ปิวอันเดียว
เบิ่งในคลิปว่าโอ้
สุดยอดเลยใช่
บ่น่าเหลือเชื่อเด้มันต้องปิวทั้งสองไหม
เป็นปาฏิหาริย์บ่เหลือเสือก็ต้องเสือ
แต่ว่าพอผมคนบ้านนี้ เราว่าหม้องนี้แข็ง
สุดยอดครับ
อีพ่อใหญ่เราดีครับ
มาท่านผู้ชมโอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับจะพาไปดูว่าว่าผมได้ปลาเข็งตรงไหนนะปลาเข็งสามตัว อือมาใช่ นี่นี่ท่านผู้ชม
ไปฟังคุณ
นี่ครับบอบอบออันนี้ท่านผู้ชม
อันนี้มัน
ตรงเนี้ยมันจะเป็นบวกน้ำ
ทึบไหม
ซึ่ง ซึ่งพูดง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาพาเดินไปอ้อมอ้อมไปนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าเล่าให้ฟังเลยท่านผู้ชมอาจจะเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะ ฟังฟังผมสักนิดนึง นะครับฟังผมนิดนึงเออ นี่ คือคือผมมาจับปลาคนเดียวมันมันมีบวกตรงนี้ใช่ นี่ท่านผู้ชม นี่นี่ นี่ มันมีบวกมองนี่นี่ท่านผู้ชมนี่นี่นี่เออโอ้ยเหยียบหมดแดงเอ้ย นี่นี่ท่านผู้ชม มันมีบวกบวกน้ำตรงนี้ซึ่งซึ่งบวกตรงเนี้ย ปู่พญาเต่าอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆกันมาที่นี่
อืม
ผมได้ปลาเข็งจากพ่อใหญ่คนนั้นที่เป็นกลางวันผมผมมาจับคนเดียวนะผมได้สามโตมาที่นี่ พอผมได้เสร็จปุ๊บ แปลกตรงไหนรู้ไหมใช่ ผมมาฝันกลางคืน
อืม
ผมมาฝัน ผมมาฝันก่อนจะแจ้งอ่ะที่ที่บอกว่าผมไปตลาดตั้งแต่ตีสี่ตีห้าที่พ่อทองหล่อบอกอ่ะ นี่ แล้วผมก็มาฝันอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ ว่ามีมีมีคนแก่เดินเดินวนแถวๆนี้แหละ เดินวนแถวๆนี้บอกว่าอยากกินบักสมบักหวาน ซึ่ง คนแก่ที่เดินวนอยู่แถวๆแถวเนี้ย หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันของจริงที่ผมมาจับปลากับตรงนี้เลย แล้วผมก็ขนลุกมาก อีใช่ขนลุกอีใช่
คนลุกอยู่นี่คนลุกเลยคนคนลุกอย่างแห้ง
เออขนลุกดิท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมนะผมคิดว่าเป็นปู่พญาเต่าแน่ๆ นะครับ ปู่เป็นไหนมูเจ้าแล้วงวดนี้มาแน่นอนสามตัวตรงแน่ นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับสามตัวตรงงวดแรกที่ผมขอนะ อ่าแล้วก็สองตัวที่อ่าได้มาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอันที่สองเหลือครั้งที่สามงวดนี้ครับผมนะครับ มาท่านผู้ชมโอเคนะครับผมตามนั้นครับผมนะครับโอเคครับ เอานะครับผมท่านผู้ชมนะที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ย องค์ตรงนะคือเรื่องจริงที่ผมมาหาปลาจริงๆแล้วก็เจอจริงๆในความฝัน ที่ว่าในความฝันเป็นคนแก่หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันที่มาจับปลาตรงนี้เลย กินดีสุดยอดใจ
โอ้เราเรา
บอกไว้เลย
แข็งดีเลย
แข็งดีท่านผู้ชม ปู่ให้เจ้าแน่งวดนี้ปู่รับรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่มู่เจ้าขอเพิ่นไป
ตอนนี้ปูก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ
ปู่อยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชม
เพราะว่าขนลุกตั้งแต่เขามาท่าน
ตั้งแต่เข้ามาได้ยินเสียง
ท่านเศร้าอยู่นี่
อืม
ผมก็ได้ยินนะ
ได้ยินได้ยินใช่
แต่ว่า
ดี
โอ้
คนลุก มาปู่เด้อลูกหลานที่ได้ขอตัวลาไปก่อนลูกหลานลูกหลานมาหาปู่ประมาณมือสองมือนี่ละลูกหลานที่เอาหัวหมูเอาเป็ดเอาไก่ที่ลูกหลานเว้าไว้ ลูกหลานที่เอามากราบปู่เด้อปู่เด้อให้ปู่ได้กินอิ่มน้ำสำราญเด้อปู่เด้อ ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภเพื่อเอาเด้อปู่เด้อสาธุ
ตามตามไปเด้อปูเอ้ยงวดนะ
อืมปังปังดังๆเด้อปู่เด้อสาธุไปท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม ใน YouTube เท่านั้นนะครับผมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับใครที่กดไลค์ขอให้มีโชคมีลาภกับปู่พญาเต่าใครที่กดแชร์ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับบ่าวชัยโชคดีมีชัยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
อ่าเล่นก่อนผมแหละ
เดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้าเนาะ
ผมกำลังจะบอกว่า
โชคดีมีชัย
ขอบคุณทุกท่านโชคดีมีชัยครับ
ครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับผมกับศาลปู่พญาเต่าครับผมสวัสดีครับ